แล้วก็นั่นน่ะ ดิน <coughs> ดินมันแฉะอยู่จนเกินไป เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าถ้าอีกสักวันหนึ่งสองวันเนี่ย
อืม
พอดี
โอ้
พรุ่ง
เลย
โหมันจะมันจะฟู
นี้ตอนเย็น อ๋อ
ใช่ไหม
อาจารย์ แบบนี้แหละไม่ ไม่ต้องรดน้ำเติมอีกเนาะ
ไม่ต้องแล้วอย่างเงี้ยก็คือต้องบางทีนะสมมุติว่าถ้าถ้ายังไม่ได้ปลูกเนี่ยเราต้องปล่อยให้มันดินหมาดออกไปเลย
อ๋อ พรุ่งนี้ตอนเย็น
อืม
อ่า
พอดี
ใช่
เพราะว่าอากาศร้อนด้วย
ใช่
อ๋อ
ถ้าหากว่าไอ้นี่ออกไปเนี่ยน้ำไอ้น้ำจะระเหยได้ดีกว่านี้ด้วย
อืม
อันนี้ก็อบคลุ้งกันอยู่ในเนี้ย
ก็ขึ้นกับอาจารย์นั่นแหละ <chuckles>
นะโอเคพยายามจำเข้าไว้ก็คือกล้าต้องสมบูรณ์แล้วนับหนึ่ง
ค่ะ ๆ ต่อไปมันก็จะสมบูรณ์เอาคืนออกไปแหละ
มือขวาจับนี่นะ
ครับ
มือขวาจับนี่
ค่ะ ๆ
ออกมามือซ้ายจิ้มหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งนี่นะ
ค่ะ
มือซ้ายจิ้มนี่
สอง
สอง
ค่ะ
ใส่เข้าไปสามเอามือกดสี่ก็คือกดแล้วเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมอาจารย์จะปลูกแบบลึก
สาม สี่
ค่ะ
โคนโคนโคนจะไม่ลอยหนึ่งสองสามสี่ต้องนะเข้านะเข้ามันจะสวยเดะออกมาแต่ว่า
ช้า
ค่ะอาจารย์
เสียเวลา
เสียว
อาจารย์มา อา ถ้าอาจารย์มาแต่โดนหนูก็คง
เดี๋ยว
ไหนแล้ว <chuckles>
คือนั่นแหละคือบางทีไอ้คนนี้ไม่ค่อยเป็นเนี่ยมาเป็นคนกำหนดเนี่ย มัน แล้วเราก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยและ อุ
อ่อนอ่อนใจ
แบบ
หลายคนหลายผู้ไม่รู้จะฟัง
ท้อแท้ทุกอย่าง
ใช่
ใครดี
เวลาเรามาทำมันก็แบบไม่ ไม่ ไม่ได้มีแต่เราคิดคนเดียวนะอาจารย์
อ่า
อย่างง้นอย่างงี้มามันก็เลยไขว่เขว
แล้วเราทำงานก็ไม่มีความสุข
ก็เลยทำให้เราไม่ได้เลยแบบ
พอเขาบอกว่าอย่างนี้
พังเลย
แต่เราคิดว่าอย่างนี้มันถูก
ค่ะ
อ้าวเราทำอย่างนี้อ้าวเดี๋ยวมาหาว่าเรา
ค่ะ
ผิดอีก
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้
แต่เจ้านายนั่นเขาก็แบบ ให้เราทำที่เราเรียนรู้มา แต่พอเรามาทำน่ะมันมีคนมาท้วงมาแย้ง <chuckles> เป็นคนที่ไม่
บอกอย่างนี้ อ่า
ไม่เชื่อตัวเอง
วิธีวิธีนั่นนี้บอกอ๋อไปบอกคุณแป๋วเพราะว่าคุณแป๋วเป็นคนจ่ายเงินเดือนเราจะฟังคนที่จ่ายเงินเดือน
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจารย์ทำไมย้ำว่าอย่าเชื่ออาจารย์อันนี้แค่เป็นแนวทางแล้วลองเอาไปปฏิบัติดู ใช่ไหมทำไมอ้าวมีมาสามคนไอ้คนนี้บอกอ้าวทำไมปลูกอย่างนี้อีกคนหนึ่งมาบอกอ้าวต้องปลูกอย่างนี้อีกคนหนึ่งมาเอ้า
ไป ไปทุกอย่าง
เสร็จแล้วปวดหัวใครอ่ะ
คนทำ
เรา
<chuckles>
กูจะเอายังไงแน่วะเนี่ย
จะฟังความใครดี
ใช่ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นั่นให้หมดอะตั้งแต่เรื่องระบบ